ผิดหวังจริงๆเป็นทหารหารเนี่ยมีหน้าที่รับใช้ชาไม่ใช่ไปชกไต่กับชาวบ้านชาวช่องเขาขออนุญาตค,ครับผมผม,ผมจะพูดไลยจบผมอยากจะถามคุณว่าตาผมเนี่ยไปทำอะไรไปลบครับไปทำตาสองชั้นหมอเขาจะทำให้สองข้างท่านี่ผมอยู่ราชการไม่ได้ไง เคยทำตา,าสองชั้นแค่ข้างขวาก่อนที่หน้าหมอนัดข้างแบบนี้พอข้างนี้ทำย้ายมาปิดข้างนี้จบไหมจบหูผมนี่คุณรู้ไหมหูผมนี่ทุกวันนี้เป็นยังไงทำไมนะทำไมผมถึงต้องพูดเสียงดังพูดไปเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองอยู่แล้วผมอยากจะถามคุณว่าหูผมเนี่ยไปทำอะไรมาทำหูสองชั้นมาครับ หูนี่วไม่ใช่อาคา,า,า,ารพันธิตอาคารพันธุ์นีตมันสามชั้นครึ่งครับผมอาคารพานันธุ์นีที่ยังสร้างไม่เสร็จสองชั้นไหมผมจะบอกคุณให้ที่ขาของผมเนี่ยคุณรู้ไหมมันมีอะไรมันมีเหล็กตั้นดามอยู่หนาขนาดนี้ตอนนี้เราไม่เท่าไรหรอกแต่ยามหน้าหนาวธันวามกรากุมภา ลมหนาวโชยมาเนี่ยมันสะท้านไปถึงกระดูกผมอยากจะบอกพวกคุณให้ว่าทุกคนน่ะมีอดีตกันทั้งนั้นจ่ามีจ่าคนเดียวเท่านั้นไม่เคยล้อเลียนผมได้ของผมเลยอ ผมเนี่ยทุกท,ทุกคนเนี่ยล้อเรียนผมเป็นประจำผมไม่ได้งโง่หรอกก็มีจาาขนเท่านั้นแหละที่มีวิไนไนอันนี้ผมยอมรับครับอ่คือจ่ามา่นิ่ีไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอกครับผม,มจา่ามาเถอะผมไม่ทำอะไรจ่าหรอกนะ,ะเพราะว่าจ่าเนี่ยไม่เคยล้อเรียนผมไง อออ่คืืเเรงมันนป็นผมไม่อยากรู้เรื่องอะไรทั้งนั้นแหละผมอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนเริ่มต้นก่อนเท่านั้นเองเออเป็นทหารมันต้องอดทนอดกลัน้นใครใครเป็นคนเริ่มต้นก่อนผมครับผมเป็นคนเริ่มต้นก่อนครับผม,ม,มจะเป็นคนหน้าเขาแท้ๆทำไมจะไม่ดูแล ผมผิดเองครับผมที่ไม่รู้จักทนทนอดกลั้นไม่รู้จักรักษาระเบียบวินัยของทหารครับผมเดเหมืนจ่าก็ไปติดคุกแทนลูกน้องของจ่าันแล้วกันทราบครับผม